ที่มาของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมีที่มาแบบไหนบ้างนะคะ มีกี่แบบ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณคืออะไร การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คือการเข้าใจ ทุกอย่างตามธรรมชาติที่มันเป็น โดย จิต ที่เราตื่นรู้แล้ว เราจะไม่ไปควบคุมบังคับคาดหวังกับสิ่งใดๆที่จะทำให้เราเกิดทุกข์เกิดโทษแก่จิตใจของเรา เรา จะไม่ไป บีบบังคับทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นดั่งใจเรา นะคะ ที่มาของการตื่นรู้ อาจมีที่มาต่างกัน แต่กระบวนการในภาคปฏิบัติก็จะมีวิธีการที่คล้ายกันหรือเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันนั่นเองนะคะ ที่มาของการตื่นรู้มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้จะยกตัวอย่าง ที่พอที่จะ ยกได้ประมาณ ประมาณสาม ที่มานะคะ ว่าการตื่นรู้มีที่มา คือทำอะไร นะคะ ถึง ทำให้ผลคือจิต ตื่นรู้ได้นะคะ มี มีหลายๆรูปแบบด้วยกัน ข้อหนึ่ง เป็นการตื่นรู้ที่มาจาก การเข้าใจจากการปฏิบัติ ในทางธรรมนะคะ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะ คือการที่คนคนหนึ่ง ได้ทำสมาธิ นะคะ หรือฝึกสติให้มีจิตตั้งมั่น แล้วก็ให้จิต ได้เรียนรู้ที่จะเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง นะคะ ก็คือการวิปัสสนา โดยเห็นสภาวะทุกอย่าง ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับบัญชาไม่ได้ ตามหลักของไตรลักษณ์ จิตก็จึงไม่ยึดติด นะคะ กับกายกับใจ ที่เรามีอยู่ อันนี้จะเป็นการตื่นรู้ทางธรรม จิตก็จะเข้าใจธรรมชาติ และมีความเข้าใจ เป็นอย่างดีด้วยว่า เราจะไม่ทุกข์นะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะทำใจได้และวางได้ ถึงจะมีทุกข์แต่มันก็จะน้อยลงไปตามลำดับ นะคะ อันนี้คือที่มาของการตื่นรู้ ก็คือมาจาก การตื่นรู้ แบบนี้มาจากการปฏิบัติในทางธรรม อันที่สองจะเป็นการตื่นรู้ ที่คนคนหนึ่ง เจอเหตุการณ์ความทุกข์ความเจ็บปวด มันทรมานอย่างรุนแรงนะคะ จนจิต มันทุกข์มากๆ มันทรมาน มันมี การที่ เจอจนจนมันมีสภาวะที่ไม่ไหวอะค่ะ จิตมันจะเกิดการ ที่จะอยากที่จะ อยากที่จะเยียวยาตัวเองนะคะ โดยการหาวิธี และทำ จนเกิดการเรียนรู้และเข้าใจ แล้วมันจะค่อยๆปล่อยวาง ความทุกข์ หรือทำให้ทุกข์น้อยลง ก็จะเป็นการ ที่ เยียวยาจิตตัวเอง หรือได้เรียนรู้ในความทุกข์ ความเจ็บปวด ความรุนแรงที่ตัวเองได้เจอมานั้นมันสาหัสเหลือเกินจนจนที่จะอยากที่จะออกจากความ ทุกข์นั้นนะคะ คือประมาณนั้น อันนี้จะเป็นการตื่นรู้วิธีที่สอง คนคนนั้นก็หลังจากที่ได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วนะคะ เขาก็จะ สามารถที่จะเข้าใจ เข้าใจความทุกข์ แล้วไม่อยากที่จะไปทุกข์อีกนะคะ ยิ่งใครที่ได้เยียวยาในจุดที่ เข้าใจในในเรื่องของ วิธีการที่จะมีท่าทีกับความทุกข์กับในโลกนี้ยังไงอย่างเงี้ย เขา เขาก็จะค่อยๆได้เรียนรู้แล้วก็ ก็จะออกจาก จุดที่เขาเป็นได้ จิตก็จะค่อยๆที่จะได้เรียนรู้ แล้ว ส่วนใหญ่คนที่มาจาก รูปแบบนี้ค่ะ มันก็จะ หาวิธีหนึ่งในนั้นน่ะ อาจจะเป็นกระบวนการในการที่นั่งสมาธิหรือฝึกสติ อย่างที่บอกไปว่า มันมีที่มาหลายรูปแบบ แต่ว่ามันจะมีความที่มัน มีส่วนเกี่ยวข้องกันอยู่ นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นที่มาของ ของคนทั่วไปที่เจอได้เยอะสุดนะคะ จาก จากที่ แต่ละคนที่เขามีประสบการณ์นะคะ ก็จะเป็นวิธีนี้นะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเราตื่นรู้ในวิธีนี้แล้วเราจะไม่มีความทุกข์นะคะ แต่ว่าด้วยการที่เขาได้เยียวยาตัวเองและได้เรียนรู้ในความทุกข์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะมีวิธีการในการที่เมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคหรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พอจิตเขาได้เรียนรู้แล้วเขาจะมีวิธีเยียวยาตัวเองได้ เขาจะมีวิธี เขาจะรู้ว่าเขาจะ ไม่ไปจมเหมือนเดิมแล้ว นะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะต่อยอดวิธีการยกระดับจิตขึ้นไปสูงขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย วิธีนี้ วิธีที่สาม ที่เป็นรูปแบบของการที่ทำให้จิตตื่นรู้อีกวิธีหนึ่งก็คือ การตื่นรู้จากการที่ได้พบกับคู่ twin flame นะคะ มันจะเกิดปรากฏการณ์ที่ เมื่อเราได้เจอคู่ twin flame ของเรากระบวนการตามธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นเลย มันจะจิตวิญญาณมันจะจำกันได้ค่ะ แล้วก็ มันจะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนกัน มันจะกระตุ้นปมหรือจุดดำ ทุกอย่างที่เคยมี หรือเรากดไว้ หรือบางคนอาจจะไม่เคยรู้เลยว่ามันมีปมหรือมีความไม่สมบูรณ์แบบนั้นในจิตของเราอยู่ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะโชว์ให้เราได้เห็น แล้วเราจะต้องเจอ ปรากฏการณ์ที่เป็นความทุกข์ เป็นการที่ เราจะต้อง หันกลับเข้ามาหาตัวเองในการที่จะแก้ไข แล้วก็เยียวยาตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่เจอ มันช่างเจ็บปวดและทรมานเหลือเกิน เมื่อเราได้หาวิธี ที่จะเยียวยาตัวเองแล้ว จิตจะมีการตื่นรู้ และเราจะค่อยๆ ที่จะเจอบททดสอบ และ จะค่อยๆ เยียวยาตัวเองในด้านในมุมต่างๆที่ เจอ แล้วเราจะค่อยๆได้แก้ไขและตื่นรู้ยกระดับจิตของเราขึ้น จะทำให้เราได้ตื่นรู้ และ จิตวิญญาณของเราจะรู้ว่า เราได้เยียวยา เสร็จแล้วมากน้อยแค่ไหนนะคะ มันจะมีกระบวนการของมันอยู่ วิธีการทั้งสามวิธีจะเห็นได้ว่า เมื่อคนคนหนึ่ง ได้เจอ สิ่งที่ ได้รู้ทุกข์แล้ว เขาจะอยากที่จะออกจากทุกข์ มันจะมี อะไรที่มันเชื่อมกันอยู่นะคะ แต่ละวิธี แล้ว บางสิ่งก็เอ่ออย่างวิธีที่ ที่สองที่สามนะคะ ที่เป็นการตื่นรู้จากการที่คนคนหนึ่งเจอความทุกข์ทรมาน แล้วก็ตื่นรู้อีกอันหนึ่งก็คือการที่คนคนหนึ่งได้เจอทวินเฟรมนะคะ หรือคู่ที่เขาเจอทางจิตวิญญาณแล้วมันกระตุ้นกันนะคะ อันเนี้ย ส่วนใหญ่ก็ หรือทุกวิธีที่ที่พูดมาเลยอ่ะ ส่วนใหญ่นะ มันก็บ้างก็บอกว่า เอ่อ มันเป็นสิ่งที่กำหนดถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ เป็นเจตจำนงของคนหนึ่งที่จะได้มาเกิดในชาตินี้แล้วจะต้องยังไงก็ต้องได้ตื่นรู้อย่างเงี้ยค่ะ บ้างก็บอกแบบนี้ เอ่อ ข้อสังเกตก็คือทุกรูปแบบเลยอ่ะ มันจะเป็นพื้นฐานของของกันและกันอยู่ บางคนนะคะ เขาตื่นรู้แบบที่หนึ่งในทางธรรม ต่อมาเขาก็มาตื่นรู้ในแบบที่สามก็คือมาเจอคู่ทวินเฟรมอีก ซึ่งมันก็จะมีเหตุและปัจจัยของมัน มันอาจจะเป็นไปได้นะคะ หรือบางคนตื่นรู้กรณีเจอความทุกข์เจ็บปวดมากมายเหลือเกิน แล้วคนคนนั้นก็ หาทางเยียวยาตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ย หนึ่งในนั้นมันจะเป็นวิธีการที่ฝึกสติ แล้วก็ อาจจะทำสมาธิ แล้วก็เห็น เอ่อ ความทุกข์ไม่ใช่เรา มันก็อาจจะต่อยอดที่ทำให้คนนั้นน่ะได้ตื่นรู้มากขึ้นในทางธรรม เป็นวิธีแรกก็ได้ อันนี้มันอย่างที่บอกว่า มันมีที่มาที่ไปเนี่ยต่างกันก็จริง แต่ว่าพอมัน มาเข้ากระบวนการของมันแล้ว หนึ่งในนั้นอย่างที่ให้สังเกตเลยว่าวิธีที่หนึ่งถึงสาม ยังไงตัวที่ทำให้จิตวิญญาณเราได้ตื่นรู้จริงๆเนี่ย มันจะเป็นการที่ ได้รู้ได้รู้ถึงถึงความทุกข์แล้วอยากที่จะเยียวยาจึงทำให้จิต เราเอ่อเยียวยาหรือได้รับการแก้ไข นะคะ ส่วนใหญ่มันจะมี มันจะมีการทำให้จิตสงบอยู่ในนั้นด้วย เพื่อที่จะได้ได้ออกจากทุกข์ให้ได้ แล้วมันก็จะมีการที่เราจะมีสติ ในการที่จะเห็น ใช้ชีวิตในปัจจุบันของเราทำยังไงให้ไม่ทุกข์ มันจะเป็นเหมือนสับเซตซึ่งกันและกันอยู่นะคะ อันนี้ก็ มันอาจจะต่อยอด แบบนี้ไปแบบนี้ต่อ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของกันและกันนะคะ บางคนอาจจะไม่ไปถึงตรงจุดนั้น หรือบางคนอาจจะทำได้ อันนี้ อันนี้ก็ แล้วแต่ว่าคนคนนั้นจะเข้าใจในวิธีการการตื่นรู้ที่มาที่ไปของตัวเองได้มากขนาดไหนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังตื่นรู้นะคะ สวัสดีค่ะ